ต้านไม่ไหว สาวไทย แพ้เยอรมนีประเดิมสนาม 2 ศึก volleyball ชั่นลีก 2023 ผล volleyball หญิงเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์ที่ 2 ทีมชาติไทยพบเยอรมนีที่นิวสันเนลสันยิมเนเซียมเมืองบราซิเลียประเทศบราซิล เมื่อคืนวันพุธที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมา เกมนี้โค้ชด่วน ดนัยศรีวัชรเมธากุลส่งผู้เล่น 6 คนแรกประกอบไปด้วยพรพันธ์เกิดปราด ชัชชุออนโมกศรี พิมพิชยากกรำ ทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุข อัชราพรคงยศและปิยนุชแป้นน้อยเป็นตัวรับอิสระ เซตแรกสาวเยอรมนีออกมาทำแต้มนำ 4-1 แม้สาวไทยจะพยายามทำแต้มไล่กดดัน 10-14 แต่ก็ไม่สามารถลดช่องว่างลงได้ทำให้พ่ายไปก่อน 20-25 ตามหลัง 0-1 เซต 2 ทีมไทยยังมีปัญหากับบอลแรกตกเป็นฝ่ายตามหลัง 4-7 แถมยังต้องเจอกับเกมรับที่เหนียวแน่นของสาวเมืองเบียร์ทำให้โดนทิ้งห่างออกไป 9-16 จนสุดท้ายแพ้ไปอีก 13-25 ตามหลัง 0-2 เซต
Powered by 003, 2 o'clock.
เซต 3 สาวไทยแก้เกมมาได้ดีเป็นฝ่ายออกนำ 6-2 จากนั้นเดินหน้าทิ้งห่าง 11-5 แม้เยอรมนีจะไล่มา 12-14 แต่ช่วงท้ายเป็นสาวไทยที่ทำได้ดีกว่าปิดเกมเอาชนะไปได้ 25-19 ไล่มา 1-2 เซต เซต 4 นักตบสาวไทยยังเล่นด้วยความมั่นใจออกนำ 4-2 เกมสุดสูสีผลัดกันนำผลัดกันตามจนเสมอกัน 22-22 แต่ในช่วงท้ายเป็นเยอรมนีที่ทำได้ดีกว่าเบียดเอาชนะไปได้ 25-23 คะแนนทำให้ไทยแพ้ไป 1-3 เซตสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของ volleyball หญิงทีมชาติไทยมีโปรแกรมลงสนามพบกับสหรัฐอเมริกาในคืนวันพฤหัสบดีที่ 15 มิถุนายนนี้เวลา 0 นาฬิกา แฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง 7 HD